เรื่องย่อละครเรื่องใจขังเจ้า EP ที่ สอง ออกอากาศวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม แม้ว่าพันแสงหรือขุนแสงผลาญที่รับบทโดยณเดชน์ คูกิมิยะ จะยอมแต่งงานกับแม่หญิงชวาลา รับบทโดยพาย รินรดา แต่เขากลับไม่ได้ไว้วางใจในตัวแม่หญิงคนนี้ เพราะคิดว่าเป็นนางนกต่อที่หมื่นวรไชย รับบทโดยบอล กัมมัญญ์ส่งมา ส่วนชวาลาก็คิดเพียงว่าจะทำหน้าที่เมียของตนให้ดี ถึงพันแสงจะไม่ต้องการก็ตาม แต่แล้วความหวาดระแวงของพันแสงก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เมื่อพันแสงได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของชวาลามากขึ้น ติดตามชมละครเรื่องใจขังเจ้าออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus